สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ควยตูบนะครับ วันนี้ทักทายกันวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช้าๆนะครับ ตอนนี้พี่ตูบอยู่ที่ตลาดไทนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีอ่าลองกองนะครับ ลองกองทางภาคเหนือของอุตรดิตถ์นะครับ ลองกองลับแลนะครับ อยู่เข้าตลาดนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้นอกพวกองุ่นจีนนะครับ สละสุมาลี เงาะก็ยังพอมีประปรายนะครับ บรรยากาศเช้านี้สายฝนยังลงเม็ดปลอยๆนะครับ กรมอุตุบอกให้ระวังนะครับ ฝนจะตกหนักถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ นี่ก็ลงเม็ดปล่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกหนักพอสมควรนะครับ ทักทายกันนะครับคุณผู้ชม พี่ตู่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ ใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้โชคดีสุขสมหวังนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์รวยเงินรวยทองกันทุกคนนะครับ เช้านี้ตูบพามาดูบรรยากาศนะครับ ตลาดก็จะไม่คึกคักนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนหน้าช่วงเงาะทุเรียนจันทร์ออกชุกๆนะครับ ตลาดก็จะคนน้อยหน่อยนะครับ หมดหน้าฝนก็จะเป็นอ่าฤดูส้มต่อนะครับ ส้มบ้านเราแล้วก็เป็นส้มจีนนะครับ ของนอก ตอนนี้ก็ผลไม้ก็พอมีได้ขายนะครับ แต่ว่าราคาก็จะแรงนะครับ ข้าวของแพงทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ บรรดารถเล่นะครับ ครับนี่คืออาณาจักรตลาดไทนะครับ ปทุมธานีนะครับใครที่จะมาเดินตลาดก็มาได้นะครับ ตลาดไทนะครับ เป็นช่วงเช้าตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ถึงเที่ยงก็เริ่มวายนะครับ เพราะว่าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะขายตอนเช้ามืดกันนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนตีสามตีสี่ตีห้านะครับ สายมาของหมดเขาก็จะปิดร้านกลับบ้านนอนนะครับ อยากซื้ออะไรก็มาดูนะครับ ราคามีให้เลือกหลากหลายราคานะครับ เพราะว่าของมีหลายเกรดหลายเบอร์หลายราคานะครับ แต่ละราคาไม่เหมือนกันนะครับ มันมี จุดต่างกันนะครับ บางทีได้ราคาถูก ของก็ไม่เสมอนะครับ สวยหน้าลังข้างล่างก็จะเป็นอย่างอื่นนะครับ ถ้าของราคาแพงก็คือจะสวยเสมอนะครับ อันนี้ฝากไปยังคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ซื้อของทำไมราคาแพงทำไมขายไม่เท่ากัน ของมันมีที่มาที่ไปนะครับ ราคาถูกก็จะได้สวยเฉพาะหน้าลังนะครับ ข้างล่างก็มีทั้งเน่าทั้งอะไรนะครับคำว่าของราคาถูกราคาเลนะครับ มันมีทั้งดีทั้งเน่านะฮะ มีหลายเกรด เกรด A เกรด B เกรด D เกรด C นะฮะ เกรด A ก็จะดีสุดแพงนะฮะ เกรด B ก็จะรองลงมา ส่วนทางโน้นก็จะเป็นตลาดลานผลไม้นานาชาติตลาดไทนะครับโน่นของมาจากต่างประเทศพวกองุ่นแอปเปิลนะครับ ก็จะเป็นแยกไปอยู่โซนโน้นนะครับ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ ตลาดคอนเทนเนอร์นานาชาติตลาดไทนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ บรรยากาศ ฝั่งนี้ก็ ตรงข้ามมันก็จะเป็นตลาดแตงโมตลาดข้าวสารนะครับข้าวโพด ตลาดสดนะครับ ก็จะอยู่ตรงทางออกนะครับ ตลาดอาหารทะเลนะฮะ อันนี้ก็ตลาดส้มก็อยู่ตรงข้ามตลาดสดนะครับ ตลาดดอกไม้ ไปแล้วครับคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ทักทายกันนะครับ วันนี้ เอาไว้คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ